An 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 ฉันมีส้มหนึ่งผล Ant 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 แปลว่ามด
N A N nan N A N nan
แปลว่าย่าหรือยาย
T a n t a n tan สีผิวสีแทนหรือสีน้ำตาลนั่นเอง P a n p a n pan pan แปลว่ากระทะ P a n t p a n t pant แปลว่าหอบ
A N T S pants P A N T S pants
แปลว่ากางเกงขายาว
Sp a n sp a n span span แปลว่าระยะเวลา
St A N St A N stand
แปลว่าชื่อผู้ชาย
Phonics one thousand two hundred thirty-four words Phonics หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คำ รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานอ่านแบบ Phonics มีคำแปลภาษาไทยให้ มีรูปภาพที่สื่อความหมาย ประกอบทุกๆคำ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษลูกให้อ่านคล่องไม่ต้องท่องจำ ที่เด็กไทยทำได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คำ ภายใน เจ็ด สัปดาห์ หนังสือฝึกอ่านแบบ Phonics At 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 แปลว่าที่ S at s at sat เป็นกริยาช่องสองและช่องสาม มาจากคำว่า sit
แปลว่านั่ง
P at p at pat แปลว่าตบเบาๆ sp at sp at spat
แปลว่าบ้วนน้ำลาย
A P A App.
โปรแกรมใช้งาน
Sap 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 แปลว่าน้ำหล่อเลี้ยงในเนื้อเยื่อของต้นไม้นะคะเด็กๆ T ap t ap tap แปลว่าแตะนะคะ
A P A pap.
แปลว่าอาหารสำหรับเด็กหรือคนไข้
อืม ap อืม ap nap แปลว่างีบหลับนะคะ s n ap s n ap snap แปลว่าดีดนิ้วค่ะ
S S ass.
แปลว่าเนื่องจาก
P S P S pass.
แปลว่าผ่านไป
S S S A S sass.
แปลว่าการพูดจาโอหัง
P ast P ast past.
แปลว่าอดีต
I n I n in แปลว่าใน s I n s I n sin sin แปลว่าบาปค่ะเด็กๆ t I n t I n tin
แปลว่ากระป๋อง
p I n p I n pin แปลว่าเข็มหมุดนะคะเด็กๆ sp I n sp I n spin แปลว่าหมุนนะคะ st I n t st I n t stint แปลว่ายับยั้ง s I p sip แปลว่าจิบนะคะ p I p p I p peep แปลว่าเสียงร้องจิบจิบ t I p t I p tip แปลว่าคำแนะนำนะคะ อืม i p อืม i p nip แปลว่าหนีบ หรือแปลว่ากัดก็ได้นะคะ s n i p s n i p snip แปลว่าเล็มหรือตัดนะคะ It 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 แปลว่ามัน its its แปลว่าของมัน s it s it sit แปลว่านั่ง
N it N it knit.
แปลว่าไข่เหา
P it p it pit แปลว่าหลุม sp it sp it spit spit คำนี้ก็แปลว่าบ้วนน้ำลายเช่นกัน เป็นกริยาช่องหนึ่งใช้ในปัจจุบัน แล้วปัญหาเด็กไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มันจะหมดไป อยากให้ลูกได้สำเนียงต้องฝึกอ่านแบบโฟนิกส์กันนะคะ ด้วยรักจากใจครูโบ EngBrain